On the Tee ในวันนี้นะครับเราอยู่ที่สนาม Dynasty Golf Country Club นะครับ วันนี้นะครับมีอีก drill หนึ่งนะครับที่มีปัญหาของท่านนักกอล์ฟถามกันมารวมทั้งลูกศิษย์ผมก็เจอกันบ่อยมากนะครับในเรื่องของการตีเนี่ยนะครับแล้ว compress ball ไม่ดี compress ball เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าจะเป็นการที่ตีโดนลูกก่อนที่จะโดนพื้นนะครับซึ่งการตีแบบนี้เนี่ยสำหรับมือที่เล่นกอล์ฟไม่นานนะครับหรือว่าแม้แต่บางทีมือกลางๆก็เถอะ ก็รู้สึกว่ามีความยังตีตักลูกอยู่ดีนะครับแต่ในวันนี้นะครับผมจะมี drill หนึ่งนะครับจะฝึกในเรื่องของการเข้าบอลให้ compress นะครับการเข้าบอล compress ก็คือพูดง่ายนะครับก็คือให้ตีโดนลูกนะครับก่อนแล้วค่อยตีลงพื้นอย่างนี้นะครับให้มันชัดเจนว่าตีแล้วมีการ compress แน่ๆนะครับซึ่ง drill ที่จะนำมาแนะนำในวันนี้นะครับก็จะเรียกว่า drill ตอกตะปูนั่นเองฟังดูเหมือนง่ายนะก็คือแค่เหมือนเราเอาไม้เนี่ย เคาะลงไปที่พื้นเคาะลงไปที่พื้นนะครับแต่จะทำยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับซึ่งการที่จะตีแบบเหมือนตีให้มีการกดเนี่ยนะครับผมจะให้ feel รู้สึกเหมือนการตีแล้ว ถ้าอยู่ในสนามได้จะดีมากเบอร์นี้อยู่ในสนามหญ้าหญ้าจะเป็นรอยนิดนึงแต่ว่าเราจะต้องทำให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เรา backswing ขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนที่เราจะลงนะครับให้มีการถ่ายน้ำหนักไปทางซ้ายนะครับและ ให้รู้สึกว่าหมุนสะโพกนะครับหมุนสะโพกแล้วให้มือเนี่ยลงมาขนานแล้วก็ตีอัดลงไปที่พื้นแบบนี้เฉาะลงไปที่พื้นเลยนะฮะ ตีเฉาะลงไปที่พื้นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับรู้ถึงการที่เราตีมุมกดเพราะถ้าเกิดคุณคลายข้อมือ มันจะเป็นแบบนี้ไปเลยมันจะทำให้ไม่ตีแล้วโดนเฉาะพื้นแบบนี้สังเกตนะฮะถ้าเฉาะพื้นมันจะทำให้พื้นเนี่ยเริ่มมีความเป็นรอยแต่ถ้าอยู่ในสนามได้มันจะไม่เห็นเป็นรอยแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นลองสวิงลมให้ดูก่อนนะครับคร่าวๆนะครับความรู้สึกเรานะครับสังเกตตรงสะโพกผมนะครับผมจะรู้สึกว่าขึ้นสะโพกผมบิดไปเลยนะฮะสะโพกบิดไปเฉาะลงไปแบบนี้ นะฮะ มันจะทำให้เรามีการรู้สึกว่าเราตีเนี่ยจะรู้เลยว่า1คุณตีโดนลูกก่อนหรือเปล่านะครับหรือคุณตีแล้ว มันไปโดน top ลูกหรือมันตีโดนหลังลูกอันนี้จะเป็นจุดที่สำคัญมากที่ drill นี้จะทำให้เราได้รับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขั้นตอนนะครับเรามาลองดูกันนะครับ เราวางลูกแบบนี้นะครับแล้วก็ลองตีไปเลยนะครับให้รู้สึกว่าขึ้นไม้ครึ่งและครึ่งวงก็ได้นะครับเสร็จแล้วเริ่มถ่ายน้ำหนัก และบิดสะโพกไปเลยนะครับให้อย่างนี้นะฮะให้ความรู้สึกสะโพกคือบิดไปเยอะๆเลยนะฮะแต่ไม่ใช่บิดแล้วให้ออกไปอย่างนี้นะให้บิดแล้วให้มือจะต้องลงไปอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เห็นเลยนะครับว่าเราเข้าบอลเป็นยังไงนะครับลองดูนะครับ ลูกนี้ top นะนั่นแสดงว่าอะไรตอนที่เรากำลังลงตัวเราหงายนะครับนี่คือ top มาดูต่อไปนะครับลูกนี้ลองลูกไม้ลองดูซิ นั่นแสดงว่าตัวเราอะตอนที่เราขึ้นมันมีความหงายตัวเพราะฉะนั้นลองให้ความรู้สึกน้ำหนักกดลงนิดนึงนะครับ ลูกนี้โดนดีแต่ compress ไม่เยอะนะฮะเห็นไหมสังเกตว่าตรงนี้พื้นเป็นรอยแค่นิดเดียว นะครับอันนี้ผมยังไม่โอเคผมยังถือว่าคำว่า compress จะต้องมากกว่านี้นี่คือแค่ปัดๆนะครับ เดี๋ยวดูลูกต่อไปนะครับถ้าเราจะให้มันกดมากกว่านี้ล่ะ เราดูซิว่า พื้นตรงนี้มันจะเฉาะไปขนาดไหนนะครับตอกตะปูยังไงนี่ยังไม่ตอกนี่คือแค่เฉียวๆนะครับ สังเกตนะฮะนี่นะฮะ divot ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นนี้ในช่วงแรกฝึกไม่ต้องจบวงนะครับเราแค่ฝึกแล้วตีอัดลงไปให้มันมี divot แบบนี้นะครับหรือตีในสนามได้ให้มันรู้สึกว่าตีแล้ว ลูกมันจะพุ่งๆจะบอกว่าวิธีแบบนี้นะครับบอกเลยว่าพวกโปรเขาทำกัน เพราะว่าเขาจะขึ้นไม้จะไม่ค่อยเข้าในหรอกครับแต่เขาจะอยู่ในแนวประมาณ ขึ้นไปเหมือนจะเกือบตรงๆเลยแล้วก็หักข้อมือขึ้นเสร็จแล้วเขาก็อัดลงมาเลยนะครับ แล้วก็จบแทงๆแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับที่มีปัญหาในเรื่อง การตีไม่ compress หรือการตีไม่กดนั่นเองนะครับซึ่งในระดับโปรส่วนใหญ่ตีแบบนี้หมดนะครับเขาจะไม่เน้นในการ release ข้อมือเท่าไหร่นะครับ จะไปให้ตีไปเสร็จแล้วแทงๆแล้วไป release ข้อมือจริงอ่ะข้างบน นะครับเพราะฉะนั้นยังไงเราลองไปสังเกตดูระดับโลกตีดูก็ได้วงเนี่ยจะเป็นแบบนี้หมดนะครับเพราะจะทำให้นะครับลูกที่ไปเนี่ยมีการพุ่งขึ้นเยอะมากนะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าในระดับโลกเนี่ยหรือมือโปรเนี่ย speed เขาเร็วเขาตีแบบนี้เหมือนกันเนี่ยลูกเขาพุ่งแบบลอยขึ้นไปแบบฉีดขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ท่านมีปัญหาในเรื่องการตีหลังลูกนะครับหรือตี top ลูก ลองเอา drill ตอกตะปูแบบนี้ไปใช้ดูนะครับผมเชื่อว่าท่านนักกอล์ฟจะพัฒนาในเรื่องการตีเหล็กได้อย่างดีครับ